วัวน,นี้นะคะช่วยในส่วนของเรื่องลบเรือนริ้วรอยล่องลึกแบบนี้แล้วก็ถุ่มใต้ตาตรงนี้ค่ะหลักๆคืยจะมีสมวนไพรเซรามนะคะช่วยให้ร่องลึกแบบนี้ค่ะดีขึ้นตื้นขึ้นภายใน7-14วันนะคะวิธีการใช้ค่ะปกตินะคะทาแต้แบบนี้เลยเหมือนที่เราบำรุงครีมปกติทั่วไป ร่องรึหกหางตาตีนกาทั้งหลายนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยผิวของพี่ท่านนี้ค่ะรู้สึกคลื่นนะคะบำรุงได้ดีเพราะว่ามีส่วนผสมของเซรั่มถ้าหากว่า,าถ้าลูกค้านะคะได้ใช้ต่อเนื่อง7ถึง14วันนะคะ ผิวของเราค่ะจะตื้นขึ้นหายถาวรได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะช่วยบล็อกผิวของเราค่ะให้ตึงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะบำรุงได้ทั่วผิวหน้านะคะ,ะถ้าหากว่าอยากให้ต้องแก้มตรงนี้คาะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ค่ะตื้นขึ้นนะคะสามารถที่จะทาได้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ